เริ่มต้นในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวการถอนเงินให้ทุกคนดูกันก่อนละกันนะสำหรับยอดในวันนี้ก็จะถอน ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเงินที่ได้จากการแนะนำเพื่อนนะครับทุกคนตรงนี้ก็กดถอนได้เลยนะหลังจากที่เราผูกเบอร์ wallet เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบิลนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาแนบให้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิด ยอดเงินเข้าในระหว่างที่กำลังตัดต่อคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับแล้วก็สำหรับแอปนี้นะครับผู้ใช้งานใหม่เนี่ยสามารถดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับแล้วก็ถอนเงินเริ่มต้นฟรีได้เลยนะครับโอเคคนไหนที่สนใจก็ดูตามได้เลยนะครับทุกคนเริ่มต้นนะครับในแอปนี้นะครับการดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับแอปนี้จะรองรับระบบปฏิบัติการ Android นะครับหลังจากที่เรากด จากลิงก์มาแล้วก็ให้เราทำการกดติดตั้งแอปนะครับจากนั้นก็กดเปิดเข้ามาในแอปได้เลยนะหลังจากที่เรากดเปิดเข้ามาในแอปเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยกดเล่นนะครับแล้วก็ทำตามที่แอปเขาแนะนำได้เลยนะครับซึ่งเริ่มต้นเนี่ยทางแอปเขาก็จะพาเราเนี่ยไปทำการถอนเงินเริ่มต้นก่อนนะซึ่งมันก็จะเป็นยอด หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทด้วยกันนะครับเราก็สามารถกดรับรางวัลเนาะจากนั้นก็ ทำการผูกเบอร์ wallet นะครับเสร็จแล้วก็รอเงินเข้าได้เลยนะครับไม่เกินสิบนาทีเนาะช้าสุดก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับการถอนเงินเริ่มต้นฟรีสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่า เจ้าแอปนี้เนี่ยจะมีวิธีการหาเงินอย่างไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกก่อนนะครับว่าแอปนี้เนี่ยมีการเก็บในส่วนของคะแนนที่ยากพอสมควรนะครับเพราะว่าเริ่มต้นเมื่อก่อนเนี่ยมันง่ายนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยทางแอปเขาค่อนข้างปรับนะครับให้มันเก็บเพชรเพื่อใช้ในการแลก wallet เนี่ยค่อนข้างที่จะยากขึ้นนะครับดังนั้นเราอาจจะแค่โหลดแอปติดตั้งแอปมารับเงินเริ่มต้นฟรีแล้วก็ลบแอปทิ้งก็ได้นะครับหรือว่า คนไหนอยากจะดูต่อนะครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังแล้วกันนะครับเริ่มต้นนะในส่วนของแอปนี้นะครับจะมีการหาเงินด้วยกันหลักๆประมาณสี่รูปแบบนะครับในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของเพชรนะมุมบนสุดเลยนะครับด้านบนสุดนะครับรูปเพชรนะกดไปเลยนะครับในส่วนของเพชรเนาะก็จะสามารถทำการแลกได้ทั้งหมดมีสองรางวัลและก็สามรางวัลนะครับที่เป็นยอด หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทนะครับก็ได้ประมาณห้าบาทเนาะส่วนยอดสามร้อยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมมองว่ามันยากเกินไปนะดังนั้นยอดที่มีความเป็นไปได้ก็คือมีแค่ยอด หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาททั้งห้ายอดตรงนี้นะครับในการสะสมเพชรนะครับหนึ่งร้อยเพชรจะแลกได้หนึ่งบาทนะครับหนึ่งร้อยเพชรจะมีค่าเท่ากับหนึ่งบาทนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของเหรียญทองนะครับเหรียญทองตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยเหรียญทองจะมีค่าเท่ากับหนึ่งบาทเหมือนกันนะครับซึ่งทั้งเพชรและเหรียญทองเนี่ยก็ได้มาจากการแบบว่าเก็บภายในแอปนะครับระหว่างเล่นเกมมีเพชรบินมามีเพชรลอยมาก็สามารถกดดูโฆษณาเพื่อสะสมเพชรได้นะครับในส่วนของเหรียญทองก็เหมือนกันนะครับบางทีที่เราดูโฆษณาจบเราก็จะได้เหรียญทองมาสะสมด้วยนะครับต่อมานะครับในส่วนที่สามก็จะเป็นในส่วนการเล่นเกมนะครับก็จะเป็นการจับคู่เนาะ อ่าสามอันนะครับสามอันด้วยกันนะอ่ะก็คือจับคู่ถ้าเกิดเป็น Apple ก็ Apple สามอันจับจนกว่าจะหมดนะครับถึงจะได้วงล้อมาทำการหมุนนะครับวงล้อก็จะมีในส่วนของเพชรแล้วก็เงินถ้าได้เงินก็ถอนเข้า wallet ได้เลยนะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็จะมาจากการแนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นฟังก์ชันรูปคนมุมบนขวามือรูปหัวใจที่มีขึ้นมาเมื่อกี้นะครับกดไปเลยนะครับการเชิญเพื่อนแนะนำเพื่อนจะได้คนละ หนึ่งจุดห้า บาทต่อคนนะครับซึ่งเพื่อนที่เราเอาไปแนะนำเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขก็คือเพื่อนที่เราแนะนำไปนะครับจะต้องทำการดูโฆษณาภายในแอปเนี่ย ขั้นต่ำ ยี่สิบ ครั้งนะครับเราถึงจะได้ หนึ่งจุดห้า บาทต่อเพื่อนหนึ่งคนนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแอป Foodie Tyler นะครับก็มารีวิวการถอนเงินให้ให้ดูกันในวันนี้นะมาอัปเดตการถอนเงินนะครับแล้วก็ผู้ใช้งานใหม่เนาะที่ไม่เคยถอนเงินหรือว่าไม่เคยมีแอปนี้มาก่อนนะครับก็สามารถดาวน์โหลดติดตั้งแอปกรอกเบอร์ Wallet ถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแอปนี้นะครับก็มาอัปเดตให้ฟังแล้วนะครับว่าแอปนี้ยังมีการจ่ายเงินอยู่นะครับผู้ใช้งานใหม่ยังสามารถถอนเงินเริ่มต้นฟรีได้อยู่นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์นะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ